โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี แสดงความยินดีกับนักเรียนที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันภาษาอังกฤษ และการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน ดรณัชชาชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการบริหารโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ร่วมแสดงความยินดีแก่เด็กชายกันตนัทแสงประพาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่คว้ารางวัลเหรียญทองในการแข่งขันภาษาอังกฤษ จากโครงการ National Match English Test Online และเด็กชายวัฒนปิยะธนบดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่สอบผ่านการวัดระดับความรู้ภาษาจีนระดับสากล ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการสอบ เอช เอช เค โดยสอบได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน ดรณัชชาชัยรุ่งเรืองกล่าวว่า โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี เห็นความสำคัญของการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน เนื่องจากเป็นภาษาสากลที่ใช้ได้ทั่วโลก
การเรียนของสาธิตกรุงเทพธนบุรีเราก็จะมีการสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก เลย ซึ่งเด็กๆก็จะได้เจอกับ native speaker ซึ่งเป็นเจ้าของภาษา โดยพยายามที่จะทำให้รู้สึกเหมือนการใช้ภาษาทั้งสองภาษาเนี่ยเป็นภาษา อีกภาษาหนึ่งของเรา รางวัลของน้องทั้งสองคนก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณครูทุกๆท่านที่โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีเช่นกันค่ะ โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีตอนนี้ก็เปิดรับสมัครสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าสนใจก็สามารถดูได้ที่เพจ Facebook Page ของโรงเรียนก็คือ Bangkok Thonburi Demonstration School หรือว่าโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีได้เลยค่ะ
My name is Gan and I'm from Bangkok Thonburi Demonstration School. I am in P five and I started here in P three. ผมไปสอบอังกฤษ Top Test Center ผมสอบได้คนที่ สี่ จาก สามร้อยแปด คน ครูก็ช่วยสอนผมถ้าผมไม่มีครูประวิทย์กับ Teacher ริชาร์ดผมก็น่าจะสอบไม่ได้ครับ
你好，我叫鸡蛋，我八岁，我我三年级了。我学校โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี。